Green OTOP เป็นหนึ่งในโครงการส่งเสริมการผลิต การบริการ และการบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ได้ดำเนินงานเพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ประเทศ ด้านการเติบโตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือการเติบโตสีเขียว โดยการส่งเสริมการมีส่วนร่วม การให้ความรู้ และการสร้างแรงจูงใจให้ผู้ประกอบการ ปรับเปลี่ยนวิธีการดำเนินงาน และกระบวนการผลิตสินค้า มาสู่การบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมและพลังงาน ด้วยการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ลดปริมาณของเสียที่เกิดขึ้นให้น้อยลง หรือที่เรียกกันว่า Zero Waste จึงจะได้รับการตรวจประเมินตามเกณฑ์ G Green ซึ่งมี 3 ระดับการรับรอง คือ ระดับดีเยี่ยม Gold ระดับดีมาก Silver และระดับดี Bronze ผลิตภัณฑ์ที่มีสัญลักษณ์ตัว G ดีอย่างไร 1. เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีกระบวนการผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 2. ไม่ใช้สารพิษที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์และสัตว์ 3. เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ 4. ใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 5. เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีการนำสัตว์มาทดลอง หรือนำชิ้นส่วนของสัตว์สงวนมาผลิตเป็นสินค้า การเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีสัญลักษณ์ตัว G บนผลิตภัณฑ์ของ Green OTOP ทำให้ผู้บริโภคมั่นใจได้ว่า ทุกผลิตภัณฑ์ผ่านการผลิตที่ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ได้รู้ประโยชน์ของสินค้า Green OTOP กันแล้ว มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมสินค้าเหล่านี้ให้ก้าวสู่มาตรฐานในระดับสากล เพื่อยกระดับผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรม และที่สำคัญยังทำให้โลกของเราสะอาดน่าอยู่ขึ้นอีกด้วย